พระรามเก้าเสาร์อาทิตย์
มองบนถนน มีคนอยู่มากมายรอบรอบกาย ผ่านมานับร้อยพัน จะมีสักกี่คน ที่พร้อมเข้าใจฉัน เหตุผลเหล่านั้น คือสิ่งที่ฉันต้องการจากใจ ขอเพียงแค่มือที่ยื่นมา คลายปัญหา ด้วยความเข้าใจ หากคนนั้น เป็นเธอจะได้ไหมขอเพียงเชื่อใจ ในตัวฉัน สิ่งที่เห็นด้วยสายตา อาจมองว่าฉันเป็นคนไม่ดีแต่ด้วยหัวใจดวงนี้ ยืนยันจะขอพิสูจน์ใจ หากว่าเธอไม่รักมันแต่ขอให้เธอรู้เอาไว้ คุณค่าข้างในจิตใจ มองไม่ได้แค่นอกกาย สิ่งที่เห็นด้วยสายตา อาจมองว่าฉันเป็นคนไม่ดีแต่ด้วยหัวใจดวงนี้ยืนยันจะขอพิสูจน์ใจ หากว่าเธอไม่รักมันแต่ขอให้เธอรู้เอาไว้ คุณค่าข้างในจิตใจ มองไม่ได้แค่นอกกาย มันไม่ใช่ตัวจริงของเรา มันไม่ใช่ตัวตน ของ เรา
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
สุดยอดมากเลยค่ะ
น้องน้ำมนต์กมลเพชรนะครับ พร้อมกับทีมนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับละครเวทีนิเทศศาสตร์ก่อนอื่น
อืม
ให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่าใครเป็นใครอะไรยังไงกันบ้างอ่ะคนแรกเลยครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อยาครับผมกฤษณุละมูลสุขครับเป็นผู้กำกับครับ
อ่า
อืม
เชิญจ้ะ
สวัสดีค่ะ น้ำมนต์กมลเพชรพุทธวรคุณอยู่ฝ่ายเสียงค่ะ
หน้าตาคุ้นๆเนาะเดี๋ยวคุยกัน
คุ้นคุ้น
คุณมากคุณมากอืม
อ่าเชิญจ้ะ
สวัสดีค่ะ เตปริตานินโกมลค่ะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับ ปาล์มวิรุฬห์ อินทรสถาพรครับอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เหมือนกันครับ
อ่า
นี่ก็คุ้นเหมือนกันนะพี่นะ
อืมคุณนะสองคนฝั่งนี้เนี่ย
คุ้นนะคุ้นหลายคนเลยล่ะคุ้นหลายคนเลย
เขาเคยมารายการเราแล้ว Mass Comm on ที
ใช่
วี
ใช่
ใช่ค่ะ
นั่นเองอ่า
ส่วนส่วนน้องน้ำมนต์เนี่ยโด่งดังมากในโลกของโซเชียล YouTube ก่อนหน้านี้
ค่ะ
โตขึ้นสวยขึ้นเยอะเนาะ
อ๋
จากสองปีที่แล้ว
อ
บางอย่างพี่ก็ล้อเล่น
เมื่อก่อนจะเป็นผู้หญิงผมสั้นเลยเนาะ
ตั้งแต่
ใช่ใช่
อ่า
ผมสั้นๆร้องเพลง
ใช่
ตั้งแต่ปีห้าสี่นะเออตอนนี้ก็คือโตขึ้นแล้ว
เพราะๆ อ่า
ละครเวทีที่กำลังที่กำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ใช่
นิเทศศาสตร์มกรุงเทพให้ผู้กำกับเล่าให้ฟังดีกว่าว่าละครเวทีเรื่องนี้เรื่องอะไรที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับผมละครเรื่องนี้ก็เราในปีนี้เรานำเสนอในเรื่องของตัวตนคนแผ่นดินครับเรื่องราวของภายในเรื่องก็คือเกิดจากตัวละครสองตัวที่อพยพหนีจากความแร้นแค้นของประเทศจีนก็มา
อืม
พึ่งประเทศสยาม ความเป็นอยู่ของประเทศไทยมีความสุขสนานสุขสนานจนกระทั่งเกิดเหตุเกิดเหตุสงครามโลกครั้งที่สองทำให้ข้าวยากหมากแพงครับผมแล้วก็
ครับ
อืม
เกิดการแร้นแค้นเกิดการแข่งแย่งชิงดีใส่ร้ายป้ายสีกัน
ครับ
เหตุการณ์ในปัจจุบันอย่างข้าวยากหมากแพง อาหารการกินแพงขึ้นใน
อืม
ในอดีตก็มีในปัจจุบันก็มีแต่แค่เราหยิบยกมาเพื่อที่จะสอนคนรู้ว่าเนี่ยในอดีตมันก็มีนะ
ครับ
เราสามารถเรียนรู้จากมันได้
ครับ อืมครับ
อื
อยากรู้ว่าการเตรียมงานอ่ะการเตรียมงานของน้องๆเนี่ยมาถึงตอนนี้นะครับกว่าจะที่จะพร้อมจะแสดงเนี่ยมีความยากลำบากไงบ้างอะ
ม
ก็คือการเตรียมงานของเราก็เตรียมงานทั้งหมด แปด เดือนครับ
ค่ะ
เริ่มมา แปด เดือนก็คือ ก็มีการประชุมเลือกบทการคัดเลือก
อื
ครับ
นักแสดงกันก็คือทุกอย่างความยากคือเราเรียนไปด้วยแล้วเราต้องทำงานทำ
ม
อ๋อ
ค่ะ
ละครเวทีไปด้วยก็ต้องแบ่งเวลาให้
อ๋อ
อืม
เป็นนะครับ
ครับ
หลังช่วงหลังหลังจากเลิกเรียนนะครับ
อ๋อ เห็นว่ามีความพิเศษด้วยใช่ไหมละครเวทีเรื่องนี้ยังไงคะ
ใช่ ก็คือเอกลักษณ์โดดเด่นของละครนิเทศศาสตร์ม.กรุงเทพก็คือเป็นละครเวทีการกุศลที่แสดงมากว่า
ค่ะ
ยี่สิบหก ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่
โอ้รายได้นี่
ยี่สิบเจ็ด ใช่เป็นละคร
ใช
จะนำเข้าที่ไหนยังไงคะ
่
รายได้เราจะมอบให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูครับ
อ๋
อืมครับ
แต่ละปีเราก็เปลี่ยนมูลนิธิไปเรื่อยๆครับ
อ อืม
ให้เข้ากับเรื่องของเรา
อืม เป็นละครเพลงหรือไม่ใช่ละครเพลงหรือเป็น musical หรือเป็นยังไง
มันไม่ใช่ละครเพลงค่ะ แต่ว่าเหมือนว่าเราจะมีโชว์แล้วก็มีเพลงเข้ามาสร้างความสนุกให้กับ
อืม
อ่
การแสดงของเรา
อื
า
บนเวทีด้วยค่ะ
ม
โดยเรามีฝ่ายเสียเอ่อฝ่ายเสียง
ครับ
แต่งเพลง
ใช่
ค่ะ
เองทำนองเองทุกอย่างเลยค่ะ
อุ้ยไม่ต้องเดา
เพลงเพลงเพลงที่เรา
อ๋อ
เลยว่าใคร
ฟังตอนแรกนั่นก็แต่งเอง
ใช่น้ำมนต์แต่ง
อ่า
ใช่เป็นเพลงประกอบของละครเวทีเรื่อง
เองด้วย ช่วยๆกัน
คือถึงไม่ใช่
นี้ครับ
อืม
musical แต่ว่าถ้ามีฝ่ายเสียงน้ำมนต์ก็สวยขึ้นอีกเยอะ หลังจากที่เราโด่งดังมามาหลายปีแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะประมาณสามปีค่ะ
สองสาม เออการความเปลี่ยนแปลงหลังจากหลังจากที่เราโด่งดังจนกระทั่งมาเป็นนิเทศศาสตร์จนมาทั้งมีส่วนร่วมกับละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยอยากให้น้ำมนต์พูดถึงตัวเองหน่อยในกับประสบการณ์ช่วงที่ผ่านมา
อืม
ค่ะก็ ช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมคะน้ำมนต์ก็เรียนอย่างเดียวคือเหมือนกับเป็นเด็กที่ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นมหาวิทยาลัยไหนอะค่ะจะเข้ามหาวิทยาลัย
อืมครับ
อืม
ไหนเพราะว่าช่วงนั้นแบบมันดูวุ่นวุ่นไปหมดเลยน้ำมนต์ก็เลยแบบ
ดังคนดังอะเนาะ
คนดัง
<laughs> ไม่
ทำตัวยากเนาะ
โอ้ ตอน
ค่ะ
อ่า
นั้นนี่มีดาราท่านหนึ่งดังมากโดมปกรณ์ลำ
คุณโดมคุณโดมเขา
เออ
ถึงก็ปลื้มเลย
ปลื้มนะ อ่
เออ
ชงออกหน้าออกตานิดนึง
า
จ้ะ
ผมก็แอบปลื้มนะ
พี่โดมก็น่ารักค่ะชวนน้ำมนต์มาร้องเพลงด้วย
อ้าว
จ้า
ใช่
อ๋
แล้วแล้วการแสดงละครเวทีเรื่องนี้เมื่อไหร่ที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะ
ห้ารอบด้วยกันค่ะหก
ค่ะ
เจ็ด แปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยในวันที่ หก เนี่ยก็จะเป็นรอบหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็วันที่ เจ็ด แล้วก็วันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็เพิ่มรอบบ่ายสองเข้ามาด้วย
อ่า
อืม
ซึ่งตอนนี้ค่ะ รอบบ่ายสองเอ่อรอบทุ่มครึ่งในวันที่ แปด เนี่ยก็เต็มแล้วค่ะเป็นรอบ
อื
finale ของเรา
ม
ใช่รอบสุดท้ายเต็มแล้ว
อ๋อบางรอบเต็มแล้วด้วยนะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ต้องรีบจองกันนะคะ
ครับ
ห้ามพลาดห้ามช้า
ห้ามพลาดค่ะ
ใช่ครับซึ่งจะจัดแสดงที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตกล้วยน้ำไทยครับอาคารดรเจริญคันธวงศ์ชั้นสิบหก
จองได้ที่ไหนเอ่ย
ก็ไปดูละครเวทีนอกจากจะบันเทิงเริงใจแล้วก็ยังได้ทำบุญทำกุศลด้วย
ใช่
ครับผมอ่า
นะคะอ่ะพูดถึงทีมนักแสดงวันนี้ก็มาด้วย
มา
ใช่
นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกันหน่อยนะคะว่าวัน
ค่ะ
อ่า
นี้เนี่ยเอาการแสดงอะไรเนี่ยมาแนะนำเรานะคะคุณพีอ่ะ
ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดี
อุ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับสวัสดีครับอาจารย์
จ้า โหน้องๆแสดงแนะนำตัวหน่อย
อ่ะ แนะนำตัวสั้นๆหน่อยจ้ะ
อ่าสั้น
อ่ะครับชื่อธีรพัฒน์ของอิทธิพรนะครับก็เดี๋ยวก็คงได้เจอกันในเรื่องนะครับผมทุกคน
ๆครับ อ่า มีอุบมีอุบอ่า
ค่ะ นิชาพัฒน์ จิ้มลิ้มเลิศค่ะ
ครับ อิทธิพล วัชรพนุกรครับ
ค่ะ ฉันทพิชญา สำราญพันธ์ค่ะ
ศรัญญาเงินเต็มค่ะ
ครับปฏิญญาอินจันทร์ครับ
อืมโอเค
การแสดงที่จะเอามาให้ชมในวันนี้เป็นการปิดท้ายของเราชื่อชื่อการแสดงว่าอะไรครับลูก
ขนม
โชว์ชุดขนมไทยค่ะ
ขนมไทยอ่าอันนี้เข้าทางละอันนี้อันนี้ของแท้พี
โอ้โห มี
ครับ
อันนี้กินได้
จะจะเล่นเป็นคนจะเล่นเป็นลูกค้าไหมคะไปอุดหนุน
อันเนี้ย
อ่าผมเล่นเป็นลูกค้าเลยไหม
ใช่ประกอบ
อุดหนุนละคร
เล่นได้ไหม
ประกอบการแสดง
อุดหนุนบัตรก็ได้ครับอุดหนุนบัตร
อุดหนุนบัตร
อ่ะอุดหนุนบัตรก่อนแล้วถึงก็ไป
จองได้ที่ไหน
ค่ะใช่
พูดถึงขนมกัน
ใช่
จองได้ที่ไหนอะจองได้ที่ไหน
ก็สามารถสำรองบัตรได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ สอง นะครับหรือที่ Facebook นะครับ com slash ละครนิเทศ บี ยู inbox เข้ามาจองบัตรเข้ามาพูดคุยกันได้
อ่า ครับ
อ่า
โอเค
ขอฝาก ไอ จี ด้วยได้ไหมคะ
ได
ได้ครับเชิญจ้ะ
้
ไอ จี ค่ะละครนิเทศ บี ยู นะคะซึ่งตอนนี้เรามีกิจกรรมแชร์ and share แชร์ and share ด้วยคือ
อืม
แชร์ภาพที่เป็นรูปของตัวเองที่แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะลุ้นรับเป็นบัตรละครเวทีฟรีด้วย
ครับ
ใช่อย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับตัวตนคนแผ่นดินเป็นภาษาอังกฤษเข้าไปดูใน
โอ้โห
ไอ จี ของเราได้
อ่ะดูรายละเอียดกันได้
ครับ อ่า
ใช่ครับ
เนาะ
แล้ววันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพการแสดงชุดพิเศษที่เขาน้องๆเขาเตรียมมาให้ขนมไทยนะครับเราทุกคนลาพร้อมกันเลยและปิดท้ายด้วยการแสดงชุดนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ลาพร้อมกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันดีชื่นสุขีเป็นปรีดามาสิเชิญมาร่วมเฮฮางานรื่นเริง จุดไฟตั้งหม้อทันที หยิบแป้งและทัพพีเตรียมวิธีการทำวันนี้วันดีชื่นสุขีเป็นปรีดามาสิเชิญมาร่วมเฮฮางานรื่นเริง ร่วมแรงมาแสดงฝีมือ เรียนรู้และฝึกปรือให้เลื่องลือขนมไทย เรารวมกันรวม
ใจมาครื้นเครง
ร่วมบรรเลงฝีมืออย่างเปรมปรี เริ่มขนมชื่อดาราทองอารามส่องในยามฟ้าสนิทจิตมนมองให้ความหวังนั้นเรื่องรองเมื่อจ้องมองก็มีแรงใจส่องอำไพสดใสสุขสกาว
ไข่แดงเนื้อทองผสมเขาคลึงเติมน้ำตาลนิดหนึ่งเพิ่มความหวาน ปิดท้ายด้วยทองดุจดังราชัน มาจะมาเถอะนะมารวมกัน
วันนี้วันนี้ชื่นสุขีเป็นปรีดา มาสิเชิญมาร่วมเฮฮางานรื่นเริง
ก่อฟืนจุดไฟตั้งหม้อทันที
หยิบแป้งและทัพพีเตรียมวิธีการทำ วันนี้วันนี้ชื่นสุขีเป็นปรีดา มาสิเชิญมาร่วมเฮฮางานรื่นเริง
ร่วมแรงมาแสดงฝีมือ
เรียนรู้และฝึกปรือ ให้เลื่องลือขนม Thai